แม่ถือไว้สิบอก
จ้า
ถืองั้นเลยแม่
ครับ
ไปมาแม่เรา
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเยี่ยมสวนคุณป้าอะไรคุณป้า ไหนบอกชื่อหน่อย
พ่ออนันต์พ่ออนันต์มาสิ
คุณพ่ออนันต์ตรงไหนนะคุณพ่ออนันต์
พ่ออนันต์มาเถอะ
คุณเอาไม่เป็นไรเอาคุณแม่ก็ได้
เดี๋ยวคุยกับ
กับแม่
คุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
คุณแม่จำปี
คุณแม่จำปี
จ้า
จะบอกที่อยู่ที่นี่หน่อยฮะที่ไหนเอ่ย
อัน168
ครับ
หมู่ 4บ้านโนนสว่างตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
อ๋ออำเภอ บ้านผือเนาะบ้าน
จ้า
มันคือ
ผือโนน
ตำบลบ้านผือ
อ๋อตำบลบ้านผืออำเภอโนนสว่างจังหวัดหนองคาย
ตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัย
เนาะ อ๋ออำเภอพลพิสัย <laughs> ครับ ก็วันนี้เราก็มาเยี่ยมติดแล้วมาติดตามผลการใช้
นี่นะปีจะมาเว้านี่ใกล้ๆนี่
RD 2551เนาะครับ เมื่อก่อนใช้ก่อนที่จะรู้จักเนี่ยเป็นไงบ้างต้น
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
ใช้ตัวนี้ แล้วเป็นยังไง
ก็ดีล่ะก็ดีก็สั่งมาให้พี่ให้น้องใส่ล่ะ <laughs> คันบ่ดีก็บ่กล้าสั่งให้พี่น้องล่ะเนาะ
อ๋อ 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 อ๋อใช้แล้วมันเห็นผล
จ้า
ใช้แล้วเห็นผลแล้วก็เลยสั่งมาเผื่อ
จ้าจ้า
ก็สั่งมา
แล้วคุณป้าละปลูกทุเรียน
ปลูกอยู่ปลูก
ปลูกอยู่
กับบ่หลายบ่หลายเท่าของน้องเด้
สัก ครับกี่ต้นประมาณ
โอ้ย30 40ต้นหนึ่งดอก
30-40 ต้นเนาะอายุประมาณเท่าไหร่แล้ว
ท่อกันนี่ละ
พอกันนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อพอๆกัน
จักปีนี่แม่ ของ
อันนี้มันได้4 ปี
อันนี้กี่ปี
อันนี้ของเพิ่นมันงามดินี่
มันหาครึ่ง
งามกว่าใช่ไหม เดี๋ยวถ้าใช้ เดี๋ยววิธีการใช้เดี๋ยวบอกอีกทีเนาะว่าเพราะว่าเรายังไม่เคยมาแนะนำกันเนาะ
แม่นอันก็ใส่หลายตัวคือว่าล่ะใส่หลายตัวบ่ใส่แต่ตัวเดียวดีเด้กอมันน่ะ
ได้หลายอย่าง
เดี๋ยวนะ
เฮาบ่เคยเฮาโลดเช้าไป
ก็ เราใช้ส่วนผสมนะที่ถูกต้องเลย
จ้ะ
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
จ้า
นะเราก็ฉีดนี่เลย ฉีดโคนต้น น้ำเลยนะฉีดโคนต้นฉีดโคนต้นแล้วก็ฉีดลำต้นแล้วก็ฉีดใบ ใช้แค่นี้แหละ
ก็สีหะลงมาแต่พุ่นแล้วสิ
น่าได้แล้วก็ฉีดน้ำลงมาเลยถูกต้องแล้วแต่ว่า
โทกขึ้นโทกลงโทกขึ้นโทกลงแล้ว แล้วก็น้ำโค่นต้นก็
เรา ต้องโคนต้นด้วย
เกี่ยว
สำหรับต้นนี้ดูมาดูใกล้ๆมาเอาซูมมา เนี่ยต้นนี้มันเขียว
ต้นมันเขียวสิล่ะ
เนี่ย ต้นมันเขียว
ว่ามันเขียวทั้งดีบ่แม่นบ่
เพราะว่าเรา
เนาะ
จ้า
ใช้ปุ๋ยเยอะ
แม่น
ใช้หลายตัวใช่ไหม
แม่น
จ้า
ไม่ดี
บ่
มันไม่ดีมันเป็นไอ้ตัวนี้มันไม่ดี เพราะว่ามัน
เฮาโลดนั่น
พื ชมันรับไม่ไหว
ว่ามันดี
จ้า
พืชมันรับไม่ไหว
อันบ่รู้จักเนาะ
พืชมันรับไม่ไหวเนี่ย
ไม่แม่
เดี๋ยวถ้าใช้นะ ใช้ตามที่ผมบอก
จ้ะ
7 วันครั้งหนึ่ง5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรใช้ตัวเดียวเลย เดี๋ยวลองดูใบเดี๋ยวสีเขียวมันก็จะค่อยๆหายไปหายไป
7 วันครั้งนี่มันก็สิยาก
โอ้
เออ
<laughs>
7 วันครั้ง
เดือน อยู่นี่มันละเดือนละเทื่อพุ่นน่ะใส่
โอ้ยมัน
<laughs>
นั่นไปห่างไป
ไปมันห่างไปมันบ่มีคนฉีด
ห่างไป เขาปรับปรุงใหม่นะแม่เขาปรับปรุงใหม่ช่วงนี้เขาปรับปรุงมันก่อน
จ้ะ
อ่ะ
นะ
เราบำรุงก่อนบำรุงดินบำรุงต้นแล้วก็ใบเดี๋ยวใบมันจะใหญ่
ให้ต้นมันแข็งแรงก่อน
เห็นบ่ล่ะ
ใบใหญ่ปุ๊บมันจะเขียว
มันเขียวเห็นบ่
อืม
นี่มันเขียว
แล้วมันก็แตกด้วยนะ
นั่นแหละ
เนี่ยมันเหลือเป็นแผลเป็นปูนเอาอย่างมาถ่าย
เอาอันปูนแดง
น่ะเห็นบ่ นั่นแหละเนี่ย
นั่นแหละไม่ต้องเลย
บ่
จ้ะที่เขา
ไม่ต้องเลยไม่ต้องใช้เลยใช้ตัวนี้ฉีดนั่นแหละ7 วันครั้ง7 วันครั้งรับรองได้พวกรากเน่าโคนเน่าพวกเป็นโรคทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่มี
เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น
มันจะดีขึ้นและไอ้ต้นมันจะแตกก็ไม่ต้องไปห่วงมันนะเพราะว่ามันขยายตัว
เจ็บกัน
มันขยายตัวได้ดี
จ้ะ
นะไม่ต้องไปห่วง ถ้าเราฉีดอยู่ประจำ ตอนนี้กี่ปีแล้ว
4 ปี
สี่
4 ปี
เต็มจ้ะจ้ะ 4 ปีละ
4 ปีปีหน้า
ต้นนี้มันหาคันหากมันต้น
ปีหน้าสิออกผลออกดอกออกลูก
ใช่
หามันก็
บ่
ปีหน้าจะเริ่มออกดอกแล้วเนาะ
ต้นนี้มันหา
จ้ะ
5 ปีปกตินี่ผม
บ่เคยปลูกก็สิถามก็สิว่าอัน
นะ
ปีหน้านี่มันสิออกดอกออก ผลให้เบิ่งบ่หั้นนะ
ใช่ ที่ผมที่ขุนหารที่ศรีสะเกษเขา3 ปีกับ13 ปี 11 เดือนออกดอกตอนนี้ออกลูกขนาดนี้แหละ
จ้ะ
นะตอนนี้
นั่นแหละผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ
อืม
ผู้เฮาเซาเฮ็ดอยู่นี่
แต่ว่า
นั่น
มันละบ่
เขามือใหม่เหมือนกันแต่เขาใช้ตามที่บอก
บ่
อืม
แต่ว่าแต่ซี่เขายังบ่เคยได้สัมผัสเพิ่นยังบ่เคยบอกวิธีแม่นบ่ได้แม่สั่งมาสั่งมา
ยังไม่รู้
สร้าง
ก็มี
วิธี
มาแม่ก็นำแล้วแหละ
แต่สั่งมาสีดสั่งมาสีดเพิ่นบ่ทันได้บอก
แต่ทีนี้แม่ได้
เอาละ
จั่งซี้
คุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้วิธีการพ่นแล้วแม่ก็สิเข้าใจแม่ก็พ่นตามที่เพิ่นบอก
ตัด ตอนนี้จะได้เข้าใจคือฉีดเราฉีดดินนะแม่นะ
จ้ะจ้ะ
เราฉีดดินฉีดลำต้นแล้วก็ฉีดใบตอนนี้เราบำรุงต้นก่อน
จ้ะ
เพื่อให้ต้นสมบูรณ์ พอต้นสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเริ่ม
จ้ะแม่ป้าเลย สีดพุ่นทกลงมาแล้วก็สีดทกขึ้นทกลงแล้วก็พรวนน้ำดิน
<laughs> ไอ้ตรงนั้นแบบ นั้นก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้มันทั่วถึงนิดนึง
จ้ะ
ไม่เป็นไรนะ
ลำต้นมันก็สิอาบลงมาไหลลงมาพุ่นเด้
มันก็ได้เหมือนกันนะแต่ให้ฉีดให้ทั่วแค่นั้นเอง
แต่ว่าสีบริเวณอ้อมๆ
จ้ะแต่ว่าน้ำโคลนดินนี่ก็สีดให้เบิด
ฉีดทั่ว โดยเฉพาะนะอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ใส่ขี้วัว ใช่ไหม
หาก็ลองใส่เบิ่ง
หาแกงลองใส่
ขี้วัวมันจะบอกให้ว่ามันเป็นแหล่งเพาะเชื้อ
จ้ะ
มันจะมีเชื้อราเชื้ออะไร
อันเราบ่ต้องใส่
จะทำให้เชื้อมันมี
แต่ก่อนยังบ่เคยใส่ก็บ่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่ ทำโคนให้สะอาดไม่
สะอาด
จ้ะ
อย่าไปเอาพวกจอบพวกอะไรไปได้นะเพราะว่ามัน
จ้ะ
รากมันลอย
นี่รากมันลอย
จ้ะ
รากมันลอย มันจะกระเทือนเราก็ใช้ถ้างั้นเราก็
ถอนเนาะ
ใช้เครื่องถ้ามีเครื่องตัดหญ้าเราก็ตัดเอา
ฉีดยาฆ่าหญ้าได้บ่ทุเรียน
แม่น
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
บ่อย่าดิตายเลย
ได้แต่เอาเกี่ยวเด้เกี่ยว
เกี่ยวได้เกี่ยวได้ไม่เป็นไร
รอต้น
เพราะว่าหากทุเรียนมันสิลอยค่ะแม่มันสิลอย
จ้ะ
มันจะลอยเขาจะเป็นรากอากาศ
แต่เขา
อืม
ลอย
มันจะมีรากแก้วกับรากอากาศ พอรากอากาศปุ๊บเขาจะแผ่ขยายตามพุ่ม
ว่าสิลองขายยาลองเบิ่งอยู่
จังว่าอันมันหญ้ามันหลายหลายสิเอา
ไปเบิ่งของป้าต้อนยาหลายฉีดยาฆ่าหญ้าเลยว่าซั่น
<laughs> ยังมาบอก
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ตายแต่นั้นนะยาขยะตายเลย
แรงมันแรงเพราะว่ายาฆ่าหญ้ามันแรง
แม่ค่อยๆถอน
ตาย
ไม่ตาย
ออกก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวตายหมดไม่
จ้ะ
แล้วเขาจอบเนี่ยเพราะว่าหากมันสิลอยถ้าหากมันลอยแล้วเขาเอาไป
ได้ไม่ได้ ฮะ
มันนั่นเห็นหญ้าหลายแล้วมันหนหวยเนาะ
โดนหากมันสิ ตาย
แม่น
เป็นตาฮาก
มันใช้ง่ายใช้
เอาเครื่องตัดเอา
แค่ตัวเดียวเนี่ย
จ้ะ
เราก็ใช้ไม่ต้องมีอย่างอื่นเลยใช้ไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยเพราะว่า
เอาตัวเดียวผสม
ถ้าใช้ไอ้นู่นไอ้นี่มารวมปุ๊บเนี่ยเขาจะรับไม่ไหว
เอาผสม
อืม
นะมันแรงเกินดูเนี่ยดูอย่างเงี้ยต้นเขียวปึ๊ดเนี่ยนี่แหละ
ของข่อยคือกันเลยนะปีต้นเขียว
เขาบ่งบอก
เบิดผู้ได้ฉีดอาบลำต้น
มัน
ปานงูเขียวบ่
บ่งบอกว่าใช้มากเกินเนาะมันมากเกิน
<laughs> ฉีดอาบลำต้นทกขึ้นทกลง
ดูต้นนู้นนั่งไหมดูต้นนู้นนั่งไหม
<laughs> มันมากเกิน นั่น ไปเดินดูแล้วมาเดินดูที่เป็นตรงไหนมั่งโอ้
เดินดูตรงนี้ด้วยมา นี่ต้นนี้ด้วยเนี่ย
นี่นะ
ตรงพุ่มสวยแล้วเนี่ยตรงพุ่มสวยแล้วจริงๆมันน่าจะติดลูกได้แล้วนะนี่
แต่จริงพุ่มมันก็จะสวย ปี
แม่น
หน้า
ปีหน้าจะสิติดนี่ต้นมันบ่ทันแก่เนาะ
จะเริ่ม ถ้า
ต้นมันยังบ่ทันแก่
พอปีหน้านี่พอนี่ใช้ปูนเนี่ย
ใช่หม้องใดที่เป็นอันบาดๆแต้ม
อ๋อไม่ต้อง นี่ถ้าใช้ตัวนี้อยู่ประจำนะทุก 7วันเนี่ยรับรองได้ไม่ต้องเลย
เอานี่ฉีดเลย
จ้ะ
มันจะหายหมด ไอ้พวกรากเน่าโคนเน่าพวกเป็นโรคพวกก้านธูปพวกอะไร มันจะไม่มีเลยมันจะหายนะ เนี่ยถ้าปี
แต่โพดเที่ยงว่าให้ข่อยในปีตำบลซุ่มสร้างก็สิมีแต่สวนเจ้านี่ล่ะ
เขตนี้มันบ่มีทุเรียนเด้
อ่า
มันบ่มีเด้บ่มี
มันมีอยู่แต่
อ๋อ
ผู้ปลูกเด้
มันตายเบิด
ครับครับ เดี๋ยวปีหน้านะ
ผู้ใดปลูกก็ตายเบิดนะ
ปีหน้าพอรู้ว่ามันจะใกล้จะออกผลเนี่ยเราฉีดนี่นะ ไม่ต้องฉีดใบ ฉีดลำต้นฉีดดินฉีดใต้ท้องกิ่ง
ลำต้น ใต้ท้อง
ฉีดใต้ท้องกิ่งเดี๋ยวดอกจะออกพูดเลย เดี๋ยวดอกมันจะออกพอมันได้อายุแล้วเนี่ยเดี๋ยวออกเลย
ปีหน้าก็ออกดอกแล้ว
จ้ะ
มันจะออกดอก
แต่ว่าตอนจะออกมาเขายังเรียนอีกเทื่อนึง
<laughs>
เรียนรู้ไปเด้อ
ตอน
เดี๋ยว
นี้เอามันงามไปก่อน
ใกล้ๆเดี๋ยว
เดี๋ยวใกล้ๆพอใกล้ๆพอจะเริ่มมีออกดอกเดี๋ยวผมจะมาอีกทีนึง
มาติดตามผลงานแม่ก็จะให้คำแนะนำแม่ไปอีกทีนึง
เดี๋ยวผมจะมาอีกทีนึงเดี๋ยวจะมาช่วยแนะนำอีกทีนึง
เขาใส่แบบใด ช่วยแนะนำอีกที
เออ นี่แหละ จริงๆปลูกมันปลูกไม่ยากแต่ว่าต้องรู้
ต้องดูแล
วิ
แม่น
ธีการใช้
เพราะว่าได้ยินเพิ่นว่าเนาะช่วงเอาหมากนี่ต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แต่เรายังบ่ได้เรียนถึงขนาดนั้น
การดูแลรักษา เออ อ่า
บ่แม่นแล้วเราบ่ได้ไปฮอดขนาดนั้นเนาะ
อ่า ครับครับ นั่นแหละต้องรู้
ให้ถึงฤดูมัน
เนี่ยเพราะนี่ มันยังไม่สมบูรณ์เพราะอะไรดูใบมันยังเล็ก
จ้ะ
ใบมันเล็ก เนี่ยถ้านั้นปุ๊บใบมันจะใหญ่ใหญ่แล้วก็
ใบใหญ่
พอแดดส่องปุ๊บเนี่ยใบจะเขียวเป็นมัน
นู่นใบมันจะใหญ่แบบนั้น
นั่นแสดงว่า
จ้ะ
อย่างน้อยใบจะขนาดนั้นหนึ่ง
เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยใบขนาดนี้
จ้ะจ้ะ
เนี่ยอย่างน้อย
มันเขียวมัน
แต่ใบจะเขียวเขียวเข้มแล้วก็เป็นมัน สะท้อนแสงปุ๊บมันจะสังเคราะห์ได้ดีไงสังเคราะห์แสง นะ
ถ้าแม่ทำใหม่ๆทำเหมือน
เนี่ย
ที่แนะนำก่อน
เพราะว่าไอ้ปูนแดงเนี่ยทำยังไงไม่หายหรอกถ้าเป็นโรคกันนะใช้แบบชาวบ้านน่ะ ไม่หายแต่ถ้าใช้ตัวนี้อยู่ประจำเนี่ย7 วันครั้ง7 วันครั้งเนี่ย
หาย
หายหมดเลย
จ้ะ
ฉีดสามครั้งหายแล้ว มันแล้วเดี๋ยวเขาก็จะที่มันเป็นแผลเป็นอะไรเขาก็จะค่อยๆเนื้อเยื่อมันก็จะค่อยๆมาปิด
ผู้ เขามาหนีบไผจักสิหนีบง่าใดได้มีแต่ง่าเสียดาย
ประกาศนี้
แม่ถ้ามันขึ้นราเยอะๆอย่างนี้นะแม่ก็เอาใส่ฝาแม่ก็เอาไปป้ายมันได้แล้วมันจะสมานแผลมันจะ
ที่เป็น
เนี่ย
มันจะค่อยหดหดเข่าค่ะ
จ้ะ
แต่แม่เอามือป้ายไปก็ได้มันจะสมานแผล
หรือก็ไม่
จังต้น มังคุดอย่างเงี้ยอยู่แถวระยองอะนะมันเกิดเชื้อรามันเป็นแผลใหญ่ใช่ไหมพอแผลใหญ่แล้วทีนี้หนูไปป้ายให้เขาไปแนะนำเขานะก็คือเอาใส่ฝามันเราก็เอามือแปะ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 มันอะแปะแปะแปะมันเงี้ยไม่ต้องผสมน้ำเราแปะเฉยๆแล้วทีนี้เราไปดูมันก็ค่อยๆหดเข้าหดเข้าหดเข้าแผลมันอะมันก็จะหาย
เนื้อเยื่อมันก็จะสร้างมาใหม่
ใช่ค่ะ
จะมาหุ้มใหม่
อย่างมันเป็นแผลอะไรเงี้ยแม่ไม่ต้องไปเอาปูน
ปูนมันไม่หายหรอก
ไปตาม
บางคน ดูเขาแล้วเนี่ยโอ้โห
อย่างว่าแหละเรา
แดงทั้งต้นเลย
ประสบการณ์ตรงนี้
มันว่าหน้ายางว่าแผลมันดีวันนี้
เอาละ
ว่ามันเป็นเฮ็ดคือยางต้นยางนี่ติ
ตอนนี้ต้นยางก็เหมือนกันต้นยางเนี่ยใช้ตัวนี้ฉีดนะ สัก7 วันครั้งนี่ฉีดราก ฉีดรากฉีดลำต้น
ใช่
หน้ายางมันจะนิ่ม เปลือกยางมันจะนิ่ม
กรีดง่ายด้วย
จะกรีดง่ายน้ำยางก็จะไหลดี
บ่ฮู้จัก
น้ำยาง
จักเทื่อต้นยาง
นี่น้ำยางก็จะไหลดี
คือต้นมะทุเรียนนี่โอ้แต่สิเอาเด้หั่นน้ำยาง
เนี่ยฉีดได้หมดเลยนะทุกพืชเลยเนี่ยผักหวาน
ใส่ใจ
ใส่ตะปุ๋ยใส่ตะปุ๋ย
ผักหวานเนี่ยผักหวานนี่ก็เหมือนกันถ้าฉีดแล้วจะงามแตกยอด
ได้หมดเลยแม่
มะยงชิดก็เหมือนกันนะมะยงชิด
ใช้ตัวนี้ไปนะแม่ก็โอ้โหเด็ดขายไม่ทัน
ขายไม่ทัน
ขายไม่ทัน
แล้ว
มันจะแตก
มันจะแตกตลอด
เนี่ย
นี่แหละ
นี่สวย
ตรงนี้มันเป็นสวนผสมแล้วแม่เนาะ
เป็นอันนี้ยิ่งเป็นสวนผสมเงี้ยเนี่ยฉีดได้ทุก ไปเลย
ต้นไหนตายต้นอันนี้ตายก็เอาต้นไม้มาปลูกใส่เพราะว่าเสียดายน้ำ
ทุเรียนแม่นี่พันธุ์หยัง
หมอนทอง
หมอนทองหมอนทอง
ทั้งหมดจากไรเนี่ยสวนผสม
จักไรนะปี
ประมาณเท่าไหร่ละ
จักไรไปนี่ไปโลกไปพุ่นไปพุ่น
20 ต้นนี่นะมันสิจักไร
ก็
ประมาณไรกว่าเนาะ
ไรกลัวแม่ก็เป็นสวนผสมเนาะแม่เนาะ
แม่น
สวนไก่ๆนี่ยังบ่มีไผลองปลูกทุเรียนบ่จ้ะ
อันเขาปลูกไรอยู่มันตายเบิด
แต่ที่ทำโคกเนี้ยถูกต้องแล้วนะที่ทำโคก
หลายอยู่ดอกทดลองปลูก
ทำโคกเนี่ยถูกต้องละ
เรือแต่มันตายเบิด
ดีละ
ต้น
ก็เลยใจอ่อน
เอาต้นอันนั้นมาใส่ต้นอันนี้มาใส่
ครับ
ใจออกแล้วก็เลยต้นละ300-400ก็ลองเทื่อสองเทื่อสามเทื่อก็ยังตายที่เก่า
นี่แหละ นี่ยังต้นนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ต้นมันยังไม่เขียวเนี่ย ถ้ากระปุ๋ยให้ปุ๋ยถูกต้องทุกไรเนี่ยต้นมันจะไม่เขียวจะต้นจะสมบูรณ์ ใบ เดี๋ยวเอาใหม่เนาะตามที่ผมฉีดที่ว่าเนี่ยนะ7 วันครั้ง7 วันครั้งเนี่ย5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะ
แมงกินูนแหละกินยามคืน
อ๋อกลางคืน
หลายโพดแมง
เหรออ๋อปีแข็งแล้วเหรอ
สิเมื่อแล้วล่ะสิเมื่อแล้ว
เอาตามที่
นั่นแหละถ้าเราฉีดประจำเนี่ยอันนี้ห่างไปโอ้โหเดือนละครั้งเนี่ย
ยากับยามันบ่มีเวลาเนาะ มันต้องรอผู้ชายมาฉีดมันบอกแต่เขาว่างจึงได้ฉีดเขาบ่ว่างก็คือบ่ได้ฉีดจังซี่นะ
ครับ
ฉีดวันละแถวก็ยังดี
บ่เคยเฮ็ดตามตารางดอกอันการฉีดยาน่ะ
มื้อนี้ว่างฉีด
สัก7 วันเนี่ยสัก7 วัน
แม่ก็บ่มาฉีดเองก็คือมีแต่พ่อเฮ็ดให้
อ๋อ
แต่ตัวนี้มันไม่มีสารอันตรายเราพ่นสามารถ
เราถูกไม่ต้องปิดปากปิดจมูก ฉีดได้เพราะว่า
ก้อนบักทุเรียน
ใช้สารเคมีตายก่อนทุเรียน
นั่นแหละ
อันนี้สกัดจากนมผึ้ง
สกัดจากนม
ปลอดสารพิษ 100%
2551นี่มานานหรือยังคะ
ใช้ได้ จักเท่าไหร่ละ
ปีแล้ว
ทุเรียนก็4 ปีแล้วเนาะ
คือไม่ได้ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นนะเนาะ เพิ่งรู้จัก
ใช่ตอนเริ่มต้นใช่แต่ตอนเริ่มต้น
ตอนแต่เริ่มปลูกเลยใช่ไหม
มาได้ประมาณ3 ปี ใช่ประมาณ3 ปีอยู่ดิแต่ว่าบัดนี้
แต่ว่ามันฉีดระยะ
มันหลายใจแล้วก็เฮ็ดนั่นนั่นนี่คนนี้ก็ผสมไปเลยบัดนี้นะ
อ๋อ
เบิ่งใน
เป็นน้ำอีหยังบัดนี้
ไอ้ตัวนู้นไอ้ตัวนู้นก็ดีตัวนี้ก็ดีใช่ไหม
เป็นหลักอยู่
ไม่แน่ใจ
สั่งแล้วอีหลี2-3 ปีแรกนะ ก็สั่งมาให้คนอยู่ในหมู่บ้านผือหันอีกเทื่อนึงแล้วสั่งมาให้ป้านี่เทื่อนึงแล้วก็มาให้น้องสาวเทื่อนึง
แม่ลองตัดสินใจใส่ตัวนี้
เราใช้ตัวเดียวแล้วตามระยะที่ผมบอกเนาะ
นี่เพิ่นก็เลยว่าเราลองอันนี้ลองนี่
ถ้าเราตั้งใจปลูกแล้วจะเอาลูกมันแล้ว เราบำรุงให้เต็มที่เลยเอาสัก7 วันครั้ง7 วันรับรองปีหน้ารับรอง ได้เห็นดอกได้เห็นลูกแน่
บ่เห็นหน่วยกับยาขอแต่ว่าเห็นดอกออกมา
รับรองเลยเพราะว่า4 ปี4 ปีมัน
ต้นนี้มันเป็นแล้วแม่นบ่ปกติ
ออกแล้ว
ออกแล้วนะ
ออกแล้วเนี่ย
ออกแล้วปันนะ
ตอนนี้ออกแล้วนะเนี่ยที่
4 ปีนี้ได้ออกลูกแล้ว
แถวจันทบุรีกับแถว
นี่แหละ4 ปีได้นี่แหละ ได้แล้ว
ยังบ่เห็น
เริ่มออกดอก
ปีหน้าคือมันจะออกบ่จาก
ปีหน้าพอเริ่มช่วงฤดูจากนั้นน่ะฉีดเราฉีดใต้เลย
พยายามพ่นทุกอาทิตย์
ฉีดนะฉีดใต้ทรงพุ่มเลยนะ
ทุเรียนสิตาย
นะป้า
สิตายก่อน
เนี่ยที่ผมบอกนี่นะ ฉีดใต้ทรงพุ่มเลยฉีดดินแล้วก็ฉีดใต้ไม่ต้องฉีดใบ เราฉีดเฉพาะทางล่างทางใน เนี่ย มันจะช่วยไอ้ตุ่มที่มันจะตุ่มที่มันไม่ออกมันจะพุ่งปุ๊ดออกมาเลยดอก
ถ้าปีนา
เนี่ยดอกเอาวันนี้คุยกันอย่างเงี้ย
มันบ่ได้ฮอดอายุมันบ่
พนันกันได้เลยปีหน้า
แม่นบ่
อ่ะ
คันบ่ออกดอกสิได้ปั๊บ
อ่ะเดี๋ยวผมมาให้ใช้ฟรี
ปั๊บเอายามา
ปั๊บมาให้ฉีดฟรี เนี่ย
ฟรีหนึ่งขวด
ให้ฟรี ให้ฟรีหนึ่งขวดเลย
โอ้ยพี่หน่อยโพด
ให้เจอ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยรับรองเลยปีหน้าออกดอก
จ้าจ้าจ้า
ได้เห็นดอกแน่นอน
จ้า
นะได้เห็นดอกแน่นอน
สั่งเพิ่นเทื่อละ2 ขวดเนาะก็มาเพื่อผู้นั้นผู้
ครับ
เพื่อผู้นั้นผู้นี้หั่นล่ะ
นี้ไปนะ
โอ้ย2 ขวดจะเผื่อได้ยังไงก็คนเดียวก็
จ้า
ข้ามปีแล้วเนี่ย
2 ขวดไปแล้ว
ข้ามปีแล้ว
ค่ะพี่
<laughs> นานโพดแล้ว
ต้องผสมสวนผสมไปก่อน
แม่ แม่ก็ลองใส่ตามที่เพิ่นแนะนำเบิ่งว่าอาทิตย์ละเที่ยแล้ว
นั่นแหละ ถ้าจะเอาลูกนะตั้งใจจะเอาลูกแล้วเอาเลยใช้ตัวเดียวไม่ต้องใช้อย่างอื่นนะใช้อย่างอื่นพอแรงไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ออกดอก
ตาย
อันพ่อใหญ่อยู่เฮือนเพิ่นแฮ่งอันคนคิดหลายเนาะ ใส่ซะนั่นสิเป็นหวานเป็นยาอีหยังว่าซั่นว่าน่ะ
เออ
อันมันน้อยๆ5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแม่นบ่
ตามสูตรเขาทดลองเลยตามนี้ถึงจะได้ผ้ล
ตามสูตรเลย อันนี ได้ผลรับรองได้
เข้มข้น
จ้า
เขาผลิตมาเนี่ยเพื่อให้เกษตรกรรวย
อันตอนผสมนี่เราต้องได้มานั่งเบิ่งพร้อมเด้ย้านเราใส่หลาย
ประหยัด ประหยัดประหยัด
เพราะว่าเราน้ำแล้วว่าน้ำพอใสๆเป็นยาย้อนบ่ใส่หน่อย
นี่
นั่นแหละ
เอาเสีย
<laughs> นั่นแหละเห็นใสๆนิดเดียวนี่แหละ
แม่น
มันมีประสิทธิภาพ
แต่คุณภาพมันสุดยอด
อย่าไปเฮ็ดเกินนะว่าอย่าไปเฮ็ด
บ่
ไม่ต้อง
เกินเพิ่น
ใช้เกินอย่าใช้เกิน
เดี๋ยวมันสิมีผลแนวใหม่เด้ไป
คือเขาผลิตออก
ใช่
เฮ็ดเกินเมื่อ
มาเพื่อเราให้เราลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต
จ้า
ยิ่งทุเรียนเล็กนะไม่เกินปีนึงใช้แค่3
นะคะ
ซีซีแค่นั้นเอง นะ3 ซีซี
มีอีกส่วนหนึ่งที่เขาไม่ฟังเรานะเขาใช้เกินนะตายนะแม่
ก็ท่านตัวย่านมันตายตัวคัน
ตายนะทุเรียนนี่ตายนะ
นั่น
พ่อผสมแม่ก็ต้องมานั่งเฝ้า
ตายเลยนะ
ตัวคิด
<laughs>
<laughs> ย่านเราใส่เกิน
ว่า
อย่า
อย่าเล่าใส่เกิน
ฝาข้างในอะค่ะ
จ้า
ฮะ
5 ซีซีพอดี
ฝาในนะ
อืม
ไม่ได้ถ้าฝาข้างใน 7 ถึง
ครึ่ง
8 ซีซี
เอาเหรอ
ครึ่งฝาใน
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 ครึ่ง
ครึ่งฝาใน
เจ้าของได้เอาสลิงฉีดยา
สลิงอะดียิ่งดีเลย
ดีเลยนั่นน่ะดีเลย
แล้วใส่สลิงหั่นล่ะเจ้าเอามาสั่งมาให้เอาใส่
นะถูกต้องเลย ถู
แล้วก็ดึงขึ้น
สลิงซื้อ
ก
มา
สลิงมา
ต้อง
อยู่ตรงเซเว่น
ตาม
เดี๋ยวสั่ง
มันมีสลิง
ซีซีมันนั่นล่ะ
ไปเดี๋ยวผมจะแถมสลิงมาให้
จ้า
มันจะได้ถูกต้องไง
สิให้สั่งซะบ่ให้ฟรีซะบ่มื้อนี้ก็ได้
ฮะ
มื้อนี้ก็คือบ่ให้ฟรีเนี่ยนี่
มื้อนี้บ่ให้ฟรีหว่า
มาตรวจสองหม่องสามหม่อง
โอ้นี่ใช้ตั้งหลายตัวแล้วนี่ <laughs> มันไม่เป็น <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแบ่งให้ใช้เดี๋ยวจะแบ่งไว้ให้ใช้
วันนี้มาสวนผสมก่อนของแม่จำปีแต่สวนแม่อยู่ข้างหลังอีกคนนึงนะอีกตั้ง
เออ
จ้า
30-40 ไร่ยังไม่ไป
อ๋อ
มา
วันนี้ไม่สะดวกเหรอแม่
วันนี้
อันไหนล่ะ
ของแม่น่ะของแม่บ่สะดวกเข้าไปเบิ่งบ่มื้อ
ของแม่สมผสม
โอ้ยบ่แม่บ่ทันได้สะดวกดอก
นี้
อ๋อยังไม่สะดวก <laughs> ไม่เป็นไรวันนี้
แม่ สิไปธุระอยู่แม่สิไปธุระ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรวันนี้เรามาคุยแล้วก็มาสอน
จ้าจ้าจ้า
วิธีการใช้
จังว่าถ้าฟังเพิ่นอัน
นั่นแหละ
เบิ่งอยู่นี่สนอกว่านะ
ก็สั่งมาให้เรานี่ล่ะ
ฟังซอยกัน
ดีละ
จะฟังนำกัน
ผู้ใดลืมก็ยังมีคนจำได้อยู่
บัดนี้ปี
<laughs>
คนสวยดูไว้นะคนสวย
เดี๋ยว
ปีนั้นนั่นสั่งมา
ให้ลูกสาวคอยดูใน YouTube นะ ใน YouTube ของดร.กรนะเดี๋ยวผมถ้า
จ้าจ้า จ้า นี่แหละใช้ลูกสาวเนี่ยระเบิ่งให้
ผมเสร็จธุระเสร็จได้ไปปุ๊บเดี๋ยวจะไปให้เขาตัดต่ออยู่ที่กรุงเทพ
ก็เบิ่งแต่เราหั่นล่ะช่วงเฮ็ดทุเรียนใหม่ๆน่ะบ้าทุเรียนเนาะ
เออบ้าพวก
เนาะ
บ้า
แล้วก็
เป็นบ้า
ทุเรียนบ้าก็เบิ่งแต่เราไปจังหวัดนั่นจังหวัดนี่ห้อยเราบ่อยากมาหนองคายบ่หือไปเอิ้นเรามาปลูกให้ก่อนนะว่าอยู่เด้น่ะ
จะออก นั่นแหละ <laughs>
ห้องเรามาเบิ่งให้ก่อนนะติ
เออเอิ้นเรามาเบิ่งให้ก่อนนะว่า
จังหวัด
เมื่อ
อยู่
หนองคายยังบ่แม่นอีกเด้พี่ออกมาพี่อีกไกล
<laughs>
ยังน้องสาวนี่อยู่หนองคายนี่
เนี่ยอยู่หนองคายน้อง
บ้า
ว่า
สาวหนองคาย
อยู่ไอ้น้องกอมเกาะ
เออ เออข้าอยู่คันว่ามีผู้อยู่
แล้วปลูก
นั่นแหละ
ทุเรียนอยู่บ่
บ้านเพิ่นอยู่นี่เพิ่นไม่ได้ปลูกทุเรียนเลย
ไม่ได้ปลูกแต่ว่าเขาพักอยู่บ้านอยู่หนองคายแล้วพักอยู่
ว่าแม่นปลูกทุเรียน
ก็มาบ่อยไงก็มาเนี่ยก็มานี่ก็มากันตลอด
หนองคาย พอเลยมาผมพวกผมมาก็มาพักอยู่ที่บ้านน้อง
เส้นทางอยู่หมู่บ้านนี้มาไม่ยากนะแม่เนาะบอกที่อยู่หน่อยจ้า
เออ เอาบอกเขาอยู่อีกครั้งหนึ่งที่นี่เนาะ
ที่อยู่ใหม่ที่อยู่ที่นี่
แพ้วแพ้วบอกคุณด้วยแพ้วแพ้วชัดเจนกว่า
อ่ะให้น้องเลยลูกที่
ลูก
จ้ะ
นี่ลูกหมู่บ้านอะไรตำบลอะไร
บ้านเฮา
บ้านโนนสว่างจ้ะตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจ้ะ
อ่า
มีเด็
มีเบอร์โทรศัพท์ที่อยากจะเผื่อเขาอยู่ใกล้ๆแล้วแวกนี้อยากจะ
สนใจจะมาชมอะไรเงี้ย
มาชมมาอะไรเนี่ยอ้าวใครได้ รับ
ของยายปีเบอร์โทรศัพท์
ก็เอาของแม่น่ะเนาะ
เออ
เบอร์โทรศัพท์
061
เดี๋ยว
แม่
0 061 032 2924
เนี่ยนะถ้าใครอยากมา คือบริเวณแถวๆนี้แถวหนองคายบึงกาฬอยากจะมาชมว่าต้นทุเรียน เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าใช้ถูกต้องนะ
โอ้ยอยากให้มันเป็นหมากผู้ใดจังอยากให้มาส้มมาเบิ่งนะอันนี้มันบ่เป็นหมาก
จ้า <laughs> อย่ามาเบิ่งเถอะ
จักสิมาเบิ่งกันจังใด
เดี๋ยวรับรองได้เลยเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูปีหน้ามารับ เรารับประกันว่า
<laughs>
รับรองไม่ออกดอกแน่
ขนาดไม่ออกดอกแล้วถ้าเราใช้ตาม
ถ้าใช้ตามที่ผมบอกนะ
จ้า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 
ถ้าใช้ตามที่ผมบอก
แต่บ่รับรองว่าสิติดผล
มา
ลูกมันจัก
รับ
<laughs> จะต้องติดติ
สิติดให้บ่ติดเนาะบัดเดี๋ยวมัน
ติด
ต้องติด
ฮ้อนหลายมันสิบ่ร่วงเบิดพุ่นบ่
มันออกดอกแล้วมันต้องติด
เออ
ออกดอกแล้วต้องติดเพราะว่าถ้าเราฉีดประจำเนี่ย
จ้า
ขั้วมันจะเหนียว
เออ
ขั้วมันจะเหนียวมันไม่หล่นง่าย
จ้าจ้า จ้า
มันจะผสมเกสรได้ดี
จ้า
ตามที่ผมบอกนะถ้าฉีดพอมีดอกปุ๊บเราก็ฉีดที่ดอกด้วย
โทรมาอีกแล้วนางหมวย
ฉีดที่ดอกด้วย
คนบ้าเด้อันพวกเกษตรนี่คันเบิ่งอีหยังบ้านั่นเด้เบิ่งทุเรียนก็บ้าทุเรียนยาสูบเท่าใดก็ซื้อเด้คันว่าดี
แม่น
เป็นจั่งซั้น
แพงปานใดก็ซื้อ
ตัวนี้มันประหยัดมันไม่ต้องใช้หลายตัวถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวใช้ตัวโน้นบ้างใช้ตัว
แพงบ่ได้ก็ซื้อ
ต้นนู้นสมบูรณ์
นี้บ้างพอมีดอกก็ใช้ตัวนี้พอไอ้โน้นก็ใช้ตัวนี้อะไรมันอันนี้ตัวเดียวเลย
จ้ามีต้น มีแต่ต้นหมด
อันนี้มันใช้ได้กี่ครั้งขวดนี้
มีต้นหนึ่งอยู่พุ่นทางนั้นพุ่น
500 ซีซี นี่500 ซีซีก็เราใช้แค่5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรอ่ะ
อืม
ก็นับจำนวนไป <laughs> 500
ได้หลายอยู่ดอก
โอ้หลาย
มันบ่ค่อย
หลายอยู่
เติบ
เปลืองดอก
ปีอยู่เท่านี้ได้ปี
ใช่เป็นปีขวดหนึ่งก็ใช้เป็นปีเลย
ต้นผักหวานนี่เก็บไข่พระทันได้ไหม
เนี่ย
แม่นใช่ผักหวานนี่
ผัก
แม่น
แตกยอด
หวาน
โอ
เก็บบ่
้
จักแล
ทันเลย
มะยง้
วว่าให้ใส่แต่ต้นนี้
มันจะแตกยอดแล้วเนี่ย
ว่ามันใส่กันบ่ได้นี่แหล้ว
มะยงชิด
มีมะยง
โอ้ใช้ได้หมดเลยเนี่ย
ได้หมดทุกอย่าง
มีมะยงชิดที่แม่
อ้อย
มะละกอ
ไปฉีดได้ฉีดแถวระยองนี่ดกมาก
ดกมากแต่จะหวานนะหวานมากๆเนี่ยพวกมะละกอพวกอะไรฉีดได้หมดฉีดได้หมดเลย
หวานด้วย
ต้นนี้เริ่ม ดีหน่อยเนี่ยนี่ใบเริ่มใหญ่หน่อยนะ
เนี่ย
เนี่ยต้องให้ใบใหญ่แบบนี้
ถ้าเกิดถ้านั่นนะถ้าใช้ตามสูตรนะ
ใช้ตลอดตามสูตรใบ
ใบอย่างน้อยขนาดนี้
ปกติมันสิพี่หลายปี
เนี่ยอย่างน้อยจะขนาดนี้ เนี่ยใบ
เนี่ยตอนนี้ถือว่า
ใช่ใบแล้วใบจะเขียวแล้วก็พอ
มันคน ดินแน่ดินแข็งแถวบ้านเฮา
แดดส่องปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นมัน
มันบ่ดีเลยคือ
สะท้อนนั่นแหละแสดงว่าเขาสังเคราะห์ได้ดี
มันต้องกัน
แต่กี้แม่
แสดงว่าต้นสมบูรณ์
ก็แหวกออกรอบต้นอยู่
นะ
แม่ต้องถอนงาออกไม่ต้องออกไม่ต้องใส่จอบ
อันนี้ก็เขียวต้ นก็เริ่มเขียวเหมือนกันนะเนี่ย
เอามือดึงออกจังซี่
ใช้ ใช้ถ้ามีเครื่องตัดหญ้าก็ใช้ตัดหญ้าบน
จ้ะก็พ่อล่ะมาตัดให้อยู่
นั่นแหละใช่โอเค
บ่ให้เพิ่นตัดถึงดินหลายแล้วเพราะมันหากมันหลาย
ถ้าถอน บางทีมันกระเทือน
อันนี้
ราก
ฉีดตลอดหรือเปล่าพ่นตลอดไหมแม่หรือว่าหยุดพ่นไปช่วงนึงแล้ว
ก็
หยุดช่วงนึงแล้วล่ะ
อันเนี้ยเพราะว่า
เพราะว่ามันร้องตัวนั่นร้องตัวนี้ไปคือว่าหั่นล่ะ
แม่ลองตัวนี้ตัวเดียวนะไม่อันนี้มันก็จะหายนะ
นั่นแหละ หลายลอง เนี่ยใบเนี่ยตอนเนี้ย
หลายรองอยู่
เนี่ยมันแห้งเนี่ย
พวกเพลี้ยมันจะเริ่มเข้าแล้ว
จ้ะ
เนี่ย ถ้าฉีดอยู่ประจำทุก7 วันจะไม่มีเลย นะ
เนี่ยใบเริ่มแห้งนะ
เนี่ยมันไม่สมบูรณ์ไง
ถ่าย ก็มาติดตามผลงาน
มายงชีเนี่ยถ้าฉีดมันว่านะ
เนี่ย นู่นแหละ
พอฉีดปุ๊บเนี่ยโอ้ยยอดแตกยอดนี่เป็นศอกเลยนะยอดมันน่ะ
ลูกดกด้วย
อืม
เนี่ยอยู่บ้านตอนนี้กำลังแตกยอดยาวเป็นศอก
เนี่ย
ดกดีอยู่
เลยนะ
นี่
ตัวนี้ก็ได้
เนี่ยเริ่มปุ่มๆแบบนี้เนี่ยฉีดเลยเนี่ย
โอ้ผักหวานก็เยอะนี่นี่แม่
เนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวมันออกเลย
ปุ่มๆแบบนี้นะฉีด โอ้ยยาว
ช่วงเป็นปุ่มนะติ
แตก
เนี่ยเป็นปุ่มเลยเนี่ยแบบนี้เนี่ยฉีด
ช่วงเป็นปุ่ม
เนี่ยติดเดี๋ยวใบมันปูดเลย
เลยนี่ โอ้ยยาวแตกยาวเป็นศอกเลยนะ
<laughs> แตกใบใหม่ <laughs>
อยู่ที่บ้านน่ะ เขียวใบนี่เป็นมันเขียว
เบิ่งกระตะอันนี้ก็ต้นทุเรียนนี่ล่ะอันต้นอื่นก็บ่ค่อยสนใจเพิ่นดอก
ฉีดได้หมดทุกต้นเลยที่เป็นต้นไม้
ที่นั่นแหละพืชผักผลไม้ทุกชนิดพืชผักพวกดอกไม้พวกกล้วยไม้อะไรฉีดได้หมดนะ
พวกเชื้อราพวกเพลี้ยเนี่ยจะ
จะไม่มีเลย
เป็นดอกเป็นผลก็ฉีดได้ตลอด
ทุกถ้าได้
ได้หมดเลย
ฉีดตอนเป็นดอกมันบ่ร่วงบ่
ตลอดเลย ไม่ร่วงรับรองเลยเขาจะทำให้ขั้วเหนียว
อืม
จะทำให้ขั้วเหนียวแล้วก็ จะผสมเกสรได้ดี
เพราะว่าลังยานี่ ช่วงเป็นดอก
บางยาใช่เพราะมันแรงไง
เนาะ มาหา
มันทำให้ร่วง นั่นแหละ
อืม
อันนี้มันจะไปบำรุงดอก บำรุงดอกทำให้ขั้วเหนียวแล้วจะ
ปีหน้านี่ทรงสิติดหน่วยติมันพ่นแล้วเด้
พ วกแมลงพวกอะไรจะไม่มารบกวน
มันน่านะมีโอกาสนะ
ถ้า 4 ปีถ้า4
อยู่
ปีผ่านไป
เอาอะเอาใหม่
ทางไต่มันขึ้นหมากเลย
อืม
<laughs> เอาใหม่นะ
จ้า
ขยันนิดนึงถ้า
<laughs>
7 วันครั้ง7 วันครั้งแล้วผมรับรองผลเลย
พ่อเพิ่นบ่อยู่ปานนั้นนั่นตั่ว
<laughs> อาทิตย์นึงอะไรครั้งนึงก็วันอาทิตย์ไหนว่างก็มาก็ฉีดก็ได้ ถ้าเกิดเดือนนึงครั้งนึงมันยาวไป
อืม
ระยะยาวไปเนาะมันก็จะ
7 วันครั้งจะเป็นแบบนี้เลย
ยาจืดเบิดพุ่นแหล้วเบิดฤทธิ์ยาพุ่นแล้ว
มันก็จะไม่เห็นผลเท่าที่ควรโดยเฉพาะ
เอายายนั่นกลับแล้วบ่
กลับ
ไอ้ปุ๋ยคอกพวกขี้วัวขี้อะไรอย่าเอาใส่เด็ดขาดเพราะว่ามันจะ
จ้า
ขึ้นลา
หมักห
กลับไปก็จะไป
มเชื้อมันทำให้เป็นพวก
ต้นใหญ่ตายซ้ำ
เชื้อรา
หมอแต่มาเลาะ
มันทำให้ต้นมีเชื้อรา
ปลูกลงใหม่
นั่นแหละมันจะเป็นโรค
เนี่ยดู7 วันครั้ง7 วันครั้งเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย
เนี่ย
เห็นไหม เนี่ย
เป็นลูก
โน่นพรีเซนเตอร์อยู่โน่นตัวน้อยนะ
<laughs> นี่ตัวเล็กเนี่ย
<laughs>
ไหนพรีเซนเตอร์มาเข้าเลย
อาทิตย์คะลูกใช้ได้เป็นยังไงมาบอกพ่อทานด้วยค่ะ
มาเลยลูกมา นะใช้เป็นยังไงมาบอกยายเร็วมาเร็วมา
เร็ว นี่
<laughs> ไม่เอา
เร็วมาใช้อะไรคะ
เอาอย่างนั้นโอเคเขาอย่างนั้น
เขาอาย
เขาอาย ก็สรุปง่ายๆคือ ที่ผ่านมาคือ1 เดือนประมาณเดือนละครั้งเนาะ
จ้า จ้า
มันก็เลยต้นมันยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ
เปลี่ยนใหม่
ตอนนี้เรามาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนการใช้ใหม่ 7 วันครั้งเนี่ย
เฮาใส่อันสารจับใบนำอยู่บ่คือจั่งใด
ผม ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยสารจับใบอะไรไม่ต้องทั้งนั้น
แต่ก็บ่เคยใส่ดอกที่ผ่านมา
ใช้ตัวเดียว
อืม ตัวเดียวจบ
ง่าย ง่ายประหยัด
ครบสูตร
เพราะว่าตัวนี้มันมีวิตามินที่จะบำรุงต้นเนี่ย19 ชนิด มันครบทุกอย่างเลยใช้ตัวเดียวประหยัด เพราะขวดหนึ่ง ก็ไม่กี่ร้อยบาทใช่ไหมไม่ถึง
อืม
ถ้าเป็นไร่ไปไร่นาไร่อะไรนะ
ต้องใช้ปุ๋ยเยอะนะ
1 ขวดใช้ได้30 ไร่
ใช่
นี่ประหยัดขนาดไหนขวดเดียวคุ้มถ้าเป็นไอกระสอบ
ขวดเดียวคุ้มอ่ะ
หนึ่
อืม
งกระสอบ ในไร่เดียว
ใช่
<laughs> แล้วกระสอบเดี๋ยวนี้1,000 กว่า
แล้ว เดี๋ยวนี้ปุ๋ยก็แพงด้วยเนาะแต่ตัวนี้
<laughs> ปุ๋ยแพงเดี๋ยวนี้อย่างอื่น
1,500 ไปเลยยูเรีย
นั่นนะ
ปุ๋ยยูเรีย
ครับ
1,500 กว่าบาทอะ
ครับ เนาะ
อืมแต่ตัวนี้
ตอนนี้รับปากกันแล้วเนาะว่า
ขวดเดียว
ถ้าใช้ตามที่แนะนำเนาะ
ที่แนะนำ
แล้ว
จ้า
ปีหน้าออกดอกแน่นอน
เรามาดูใหม่รับรองผลรับรองว่าออกดอกแน่นอนได้กินลูกแน่นะ อ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้า
อืมป้าอะไรนะ
ป้าจำปีโคตรพันธ์
ป้าจำป
จำปี
ี
น้อง
น้องอะไรคะ
น้องแพรว
เฟื่องฟ้า เฟื่องแพรวจ้ะ
น้องแพรวค่ะ
แพรวเนาะ นะ
เรามา
ถ้าอยากจะมาดูก็มาขอคุณป้าดูได้เนาะ <laughs> ว่าต้นเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าใช้ตามที่บอก7 วันครั้ง7 วันครั้งนะมาดูการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
มาดูการเปลี่ยนแปลง
ไปตามสูตร
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะได้ตัว RD 2551นะครับ โทรหาผมได้ผมณัฐวุฒินะครับ 0866617291 โทรได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง <laughs> รับรองยินดีส่งทั่วประเทศ ส่งทั่วประเทศเพราะผมตัวแทนของบริษัทนั่นนะ
อืม
นะครับ นั่นแหละ
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้าครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา